ว่าธรรม แต่ในส่วนที่เป็นโอกาสเนี่ยก็คือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรามีพี่น้องมุสลิมนะ การอยู่ร่วมกัน สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ประเทศในอาเซียน เราจะได้โอกาสก็คือเราต้องลงทุนกับการศึกษา เราจะต้องใช้ความรู้ ในการพัฒนา ตาดีกาคือจุดเริ่มต้นเขาบอกว่าคนการลงการจะสร้างมนุษย์หรือการลงทุนที่จะได้ผลผลตอบแทนสูงสุดเนี่ย จะต้องมีการลงทุนกับ เด็กเล็ก ตาดีกานี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง ผมจึงคิดว่าการจัดงานวันนี้เราจะเห็น ว่ามีพ่อแม่มีญาติมีทุกคนเพราะระหว่างที่เคยอยู่ภาคใต้ เคยทำงานอยู่เนี่ย เวลา โรงเรียนตา ตาดีกาปอเนาะหรือโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเนี่ย พี่น้องจะมองว่าเป็นโรงเรียนของเรา นะ เป็นพอบอกว่าเป็นของเรา หรือเรามีความเป็นเจ้าของ คำว่าของเราคือของที่ทุกคน รักร่วมกัน การจัดงานวันนี้จึงเป็นจุด ประกายซึ่งก็มีการจัดงานมาตลอดแล้วผมเชื่อว่าในนโยบายของพรรคซึ่งขณะนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็ทำนโยบายกันอยู่ นโยบายของพรรคเนี่ยเราได้กำหนดว่า จะสร้างคน เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมาสร้างชาติ การสร้างคนก็คือสร้างเด็ก สร้างครู สิ่งหนึ่งที่เคยรับปากกับประชาชนก็คือ เราจะพยายามทำให้ ผู้เป็นครูไม่ว่าครูตาดีกาครูปอเนาะครูโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาหรืออุสตาดเนี่ย จะได้รับค่าตอบแทนเท่ากับครูโรงเรียนของรัฐนะไม่ควรจะมีความแตกต่างกัน และที่สำคัญเมื่อเรารู้ว่า เราจะสร้างโอกาสในอาเซียน ก็คือประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเหมือนเวียดนามที่เป็นกลุ่มพุทธเป็นส่วนใหญ่แต่สิ่งที่เป็นโอกาสแล้วก็ เป็นสิ่งที่เป็นพลังก็คือ เรามีพี่น้องมุสลิมที่จะเชื่อมต่อ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราได้ลงทุนกับตาดีกา เราสร้างเริ่มต้นที่ตาดีกาเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ จะทำความเจริญให้กับสังคมไทยไม่ใช่เฉพาะในสามจังหวัด เพราะวันนี้เราต้องอยู่ไม่ได้อยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งเราต้องอยู่เชื่อมกันนะครับ